โอเค สวัสดีครับน้องเบนครับ
ครับ
ออกไปแล้วนะครับกับ Andreas Eastman 52nd Street Alto Saxophone นะครับ น้องเบนได้ถอยไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค ขอสัมภาษณ์เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับน้องเบน
ครับ
ได้ข่าวว่าเมื่อ 7 ปีที่แล้วจนถึงวันนี้เนี่ยน้องเบนเป่าแต่ Tenor Saxophone มาตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
เพราะอะไรครับ
ผมชอบ character เสียงของเทนเนอร์ครับผม เป่าแซกตัวอื่นแล้วรู้สึกว่ายังไงก็ชอบเทนเนอร์มากกว่าอะไรเงี้ยครับเพราะว่า sound ที่มันไม่ได้สูงเกินไปอยู่ใน range ที่ต่ำปานกลางอะไรเงี้ยครับก็เลยชอบ
โอเค
character เสียงของมัน
โอเค แล้วทำไม วันนี้เนี่ยถึงได้เป่าเจ้า Andreas Eastman 52nd Street Alto ตัวนี้เนี่ยไม่ยอมปล่อยเลยแล้วก็ถึงกับถอยไปเป็นเจ้าของเลยครับตอนนี้ เพราะอะไรครับ
คือตอนแรกมีความคิดว่าจะซื้อ alto อยู่แล้วครับในตอนแรกก็คืออยากจะได้ alto ตัวหนึ่งมาเป่าแต่ทีเนี้ย ผมลองมาหลายตัวแล้วรู้สึกว่ายังไม่ใช่ครับยังรู้สึกไม่ชอบไม่ว่าจะเป็นยามาฮ่าเซลเมอร์อะไรเงี้ยผมลองแล้วรู้สึกว่ายังไม่ใช่ครับแล้วเหมือนมีตัวเนี้ยผมได้ลองแล้วรู้สึกว่าชอบแล้วว่าเป่าแล้วมันเข้ากับตัวเองครับก็เลย ไปเป่าสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่า เนี่ยโอเคแล้วแล้วแบบโอเคกับเราอะไรเงี้ยครับก็เลยตัดสินใจซื้อมาครับ
โอเค ได้ข่าวว่าถอยตัวนี้พร้อมกับปากเลยครับ ปาก SMR Mouthpiece
SMR ครับ
รุ่น Prestige Series ด้วยถูกไหมฮะ
ครับ
โอเค ได้ครับ ยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการเป่า
ครับ
52nd Street Alto ตัวนี้นะครับน้องเบนครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ